เรียบร้อย
ทำไมอ่ะ แตกเลย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTEE X2 นะครับผมคือวันนี้นะครับทุกคนพี่จะมาทำคลิปแกล้งไอ้ไอนะครับผม
เราไม่ได้แกล้งมากี่ปีแล้วถึงปี
ก็คือว่าช่องเนี่ยที่เปิดใหม่ก็มีแกล้งมันอยู่ประมาณสักคลิป2คลิปนี่แหละแต่ว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมาแกล้งมันโดยการเอารถมันไปขายนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด
ไปกินน้ำ
subscribe คลิปนี้ด้วยคลิปนี้พี่ขอสัก 3,000 ไลค์พอนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับก็คือว่าทุกวันนี้นะครับตอนนี้นะครับไอ้ไอมันได้นอนที่บ้านผมนะครับคือมันไม่ได้กลับบ้านมันเลยแล้วรถมันก็จอดอยู่ตรงนี้นี่รถมันจอดอยู่นี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นกระบะไปขายนะครับผม
ขายเศษเหล็กดีกว่า
ขายเสื้อเหล็กเลยขายรถของเก่าอ่ะ
ใช่ ใช่เหรอ
ขายรถของเก่าเลย
โอ้ยไปขาย
คลิปนี้ไม่
มัน
ก็ได้
ได้เตรียมจริงด้วย
จะได้
กี่บาทเอาไปแจกเขาดีกว่า รถคันนี้
<laughs> รถเนี่ยผมบอกเลยถ้าเกิดไปขายรถของเก่านะเขาน่าจะแบบว่าไม่ได้ซื้อรถหรอกเขาแบบชั่งกิโลขายอ่ะ
เขาจะเอาช่างกิโลเอาไปแจกคนดีกว่าอย่างนั้นไม่ได้ตังค์
ใช่ <laughs> ได้
ได้ไม่ถึง 2,000 เนี่ยเอานี่เอา
จริงๆนะได้ประมาณไม่ถึง
อืม
ซื้อมา
2,000 หรอกฮะ
อืม
9,000 กว่าบาท
ไม่ถึงอ่ะ
ขายได้ไม่ถึง 2,000
ไม่ถึง 9,000 อ่ะ
อืม
จริงๆถ้าเกิดเอาไปชั่งอ่ะเนาะ
<laughs>
น่าจะได้ถูกจัดอ่ะก็คือว่าตอนนี้นะครับทุกคนคือไอ้ตอนนี้มันอาบน้ำอยู่นะครับคือมันอาบน้ำค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มเลย <coughs> เดี๋ยวจะให้ไอ้เจมส์ขับกระบะนะครับเพราะว่าผมขับไม่เป็นเดี๋ยวช่วยกันยกรถขึ้นก่อนเดี๋ยวเอากล้องตั้งไว้
ได้ได้ ได้ได้
เดี๋ยวเราช่วยกันยกรถขึ้นไปหลังกระบะนะครับแล้วก็เตรียมเอาไปขายเลยไอ้หลังครั้งนี้มานี่ก่อน
ครั้งนี้เอาจริง
ครั้งนี้คือกูจะบอกว่ามึงเป็นคนสั่งนะคือมึงเกลียดมันมากเลยใช่ไหม เรื่อง
ก็ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเช่นยกตัวอย่างมาอย่างหนึ่ง
ที่เคยทำ ก็ บางเรื่องก็ต่อยหนูอะไรเงี้ย
คือต่อยแบบไม่มีเหตุผล
อ่ะ
มึงก็เลยโมโหมึงก็แต่ว่ามึงทำอะไรไม่ได้
ใช่
โอเคครั้งนี้ก็ฉวยโอกาส
ถือว่าทำได้
จากการเลย
เอาไปขายแม่งเลยคันนี้
คือคลิปนี้ มึงดูคลิปนี้นะคลิปนี้มึง
ไม่เตรียมไม่อะไรด้วย
ไม่ได้เตรียมมึงรับปากยังว่ามึงเป็นคนสั่ง โอเคมาเริ่มเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวฮะช่วยให้เจมส์ช่วยยกขึ้นรถโอเค โอเคครับทุกคนคือตอนนี้นะครับเราได้เอารถขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ นี่เอาขึ้นหลังกระบะไปเลย
ไปเอารถขึ้นก็คิดได้เอาไปทิ้งดีกว่า
นี่นะครับแล้วรถแม่งไม่ใส่ป้ายทะเบียนด้วย
โก้มา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราให้เจมส์ขับรถนะครับนี่นะครับไอเจมส์เอากุญแจไปยัง
ให้ดูเนี่ย
นี่
เอามาแล้วฮะโอเคป่ะเดี๋ยวเราเตรียมเลยรอเลยไป
นี่ไง
ไป ทุกคนไปแล้วมึงเจอกูแน่คลิปเนี่ยกูเอาจริงแค่นั้นแหละใช่ไหม
ใช่
มึงกลัวตกไหมน่ะ
ไม่กลัว ไม่กลัวตกนะแต่กลัวรถล้มมาดิ
ฮะ
แต่กลัวรถมันจะไปทางนู้นแล้วมันล้มมาดิ
ถ้าเกิดมันกระทืบมึงมึงทำไงมันเอากูถามแค่นั้น
ฮ่าไม่ทำอะไรได้
เอาดี
วิ่งหนีดิครับรออะไร
ได้ โอเคครับทุกคนคือตอนน
ถึงแล้วเหรอี้
นะครับเราถึงที่หมายของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ผู้ร่วมกระบวนการนะครับผม
เคี่ยว เอามั้งหน่อย
มี3 คน
เอาสักหน่อยเหรอ
เราไม่ได้เอาไปขายหรอกเราจะมาทิ้งในป่านี่แหละ
วันนี้
ใช่
ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อไอ้
คือเอาง่ายๆถ้าเกิดขายไปมันก็เหมือนให้เขาฟรีอะเนาะ
สนามบ้านเฮา อืม
เราไม่ขายดีกว่าเราให้คนฟรีดีกว่า
รถไม่รู้ล้มมากี่รอบละ
ใช่เหมือนเป็นกล่องสุ่มดีกว่า
ใครอยากได้ มันเป็นกล่องสุ่ม
จะลงได้ไหมน่ะ
ลงได้เลย ระวังรถ
รถมา
มันจะมองหลังเลย
สัตว์นี่ รถเอาไปแดก
ปล่อยแม่งลงเลย
เลย
นะ
เกลงเลย
เอารถล็อกคออีกโอ้ย
พี่ก็แบบ มาลงมาแล้ว โอเค
ได้ไหม
เฮ้ย สายยกล้อเขาลงมาได้ปะ
โอเค นี่นะครับเดี๋ยวก่อนเอาไปทิ้งเดี๋ยวให้ไอเจมเอาตัวให้ดูสักรอบนึงดีกว่า
หนูขอสักรอบนึงแล้วกันไม่ขับนานแล้วคันนี้ โอ้ย กระดิบเลยอ่ะ มาถึงกระดิบเลยอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ขอแบบนักแข่งเลยพี่แดม
รถไฟฟ้าเสียงเงียบ
ไปแล้วไปแล้ว มีการสับยกเลยนะ
ไอ้คนบ้าแม่งบ้าจัดอ่ะ
หน้าแบบวิจารณ์
เออไม่พังให้มันรู้ไหมจังหวะเมื่อกี้
รถมันดีด
รถหรือคน
คน
เอาไปดิ
เอาไงมันต่อดี
ก็นี่แหละเดี๋ยวเอาเข้าป่าเอาเข้าป่าแม่งไปเลย
พาทิ้ง
เข้าไปเลยได้ไหม
เอาเข้าไปเลย
ขี่เข้าไปเลยนะ
เอาไปได้
ใครอยากได้ก็มาเอานะครับ น่าจะรู้แหละคนที่เขารู้อะ กูก็ไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไรจะอยู่มาตั้งหลายปีแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วเรียบร้อย
ไปต่อได้ไหมน่ะ
ไปแล้ว
ตรงนี้กัน
เออตรงนั้นแหละโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้าน
กลับบ้าน ทิ้งไว้ตรงนี้แหละใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ
ก่อนนะครับ ให้ เดี๋ยวให้เจมส์ขับนี่ครับรถก็อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้เอาขึ้นจริงๆนี่
ใครอยากได้เอาไปเลยเนี่ย
เออให้ได้เอาไปเลย
3,020
ให้ได้ก็เอาไปเลย
ไอพี่พี่มา
อะไร
ใจมา
เจมส์ใหญ่มา
ใช่เหรอ
เออใหญ่มา
สัตว์เอ้ย
มันมาจริงมาจริงมาจริง
ฮัลโหล
ทำอะไรกันเนี่ย
อะไร
ไปไหนกัน
มันขับมาเล่น
ทำอะไรอ่ะ
ขับมาเล่น
มาเอารถกระบะมาขับรถเล่นเดี๋ยวนะ
เออ ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกชิวๆทำไม
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้ว เอาดิ มึงมาทำอะไรอ่ะ
ก็มาหาไง
มาหาทำไม
มาเที่ยว อะไรยิ้มอะไร
ฮะ
ยิ้มอะไร
ยิ้มดูทรงผมมึงดิน่ะ
ทำไมมันเป็นไร หรอ
ทรงผมอย่างกัง ก็กำลังจะกลับพอดี
มารีวิวอะไร
อะไร
เพื่อนรถเพื่อนเข้าบ้านเอามาไว้
เฮ้ยนี่มันไอ้เหี้ยรถกูนี่
ทำไม
แล้วทำไมทำอย่างเงี้ย
เอามาให้คน
ให้ใคร พี่จะบ้าเหรอ
คนที่เขาเนี่ยคนที่เขาไม่มีรถอ่ะ
เออ
ก็มาให้
ตอนแรกกูจะไปขายแต่ขายไม่ได้เท่าไหร่หรอกก็เลยมาเอามาให้คน
แล้วกุญแจอ่ะ
ไม่ต้องเอาหรอกไปกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเลย
เอา
รถเยอะแยะ
มาเจ๊กลับบ้าน
เอา
เอากลับรถ
เอากลับทำเหี้ยอะไร
นี่พ่อซื้อให้
ก็ให้มึงให้คนไม่ได้เหรอ
เออแม่มึงบอกว่าอะไรแม่มึงบอกว่าให้หัดทำบุญเยอะๆเนี่ยก็การทำบุญ
เออ
ทำบุญได้สูงด้วย
ไม่เขาบอกว่าทำเท่าที่เราไหวนี่กูไม่ไหวจริงๆ
ไหว ตอนแรกกูจะไปขายนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เออ
ขายทำไมอ่ะ
เนี่ยไปขายอยู่เนี่ยรีไซเคิลเนี่ย
แต่ว่ามันชั่งกิโลไง
เขาชั่งกิโลเขาก็ได้แค่ 2,000 เอามาให้คนดีกว่า
เออ
เอาออก
ให้เจ้าของสวนนะ
เออ
ไม่ให้ใครทั้ง
ให้เขาขับลุยป่ามันเล่น
เอา
มาช่วยหน่อยดิ
ไปเจ๊มากลับบ้าน
กลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยช่วยก่อน
ไม่เอา
กลับเลย
ใครจะขับรถ25กันนะ
เลยมาเดี๋ยวกูขับเอง
ช่วยก่อน
<laughs> อะไร
เอาไว้ให้คนเขา
ไอ้เหี้ย
ใครเรา
เอาเข้าได้แต่เอาออกไม่ได้เอา
แล้วใครเอาเข้าเอา
<laughs>
เข้าดิ
เอาไว้นั่นแหละ
จะรู้ไหมล่ะ
เอาไว้นั่นไปกลับบ้าน
เดี๋ยวไล่เดี๋ยวหน้าก็พังหนาไอ้เหี้ยนั่น
หน้าเหี้ยอะไรต้นยูคาลิป
ยูคาลิปตัสยูคาลิปเหี้ย
อ้าวแล้วเขาเรียกยูคาลิปไปได้ไง
เออยูคาลิฟยูคาลิฟ
เออ
เอามาช่วยเอาหน่อย
ไปเจ๊กลับเออไม่ต้องไปยุ่ง
ขอร้องขอร้องขอร้องพี่
ไม่เอา
ไหว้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 
ไม่เอาไม่เอาไป
อยากได้ก็เอาคืนอ้าวเนี่ยแหละ
<laughs> อยากได้ก็เอาคืน
อยากได้ก็เอาคืนมา
เอออยากได้ก็เอาคืนไป
เออ
ไปกลับลูกรถเยอะ
เร็วเดี๋ยวรถมามองไม่เห็นเนี่ย
ก็ให้คนไปก็จบเรื่อง
เออ
จะเอายังจะเอากลับไปอีก จะมาล้างรถเลยตอนนี้
พยายามอยู่ที่ไหนพยายามอยู่ที่นั่นแหละเอา
เออ
พยายามอยู่ที่ไหนพยายามอยู่ที่
ถ้ามึงเอากลับได้นะกูให้ มึงเป็นคนแรกเลยที่เจอเนี่ย
มึงก็ ไม่มึงก็สตาร์ทแล้วมึงก็ขับตรงไปนู่นน่ะ
ไปทะลุออกสนามฟุตบอลน่ะ
มันมีทางออกตรงนู้นน่ะ
แล้วพี่พัดอ่ะ
ไปให้หลงไอ้เหี้ย
เร็ว
เอาทำร้ายของเขาอีก
ไปแล้วกลับ เจ้าของสวนเขาก็ยิงหัวบาลเอา
เอานั่นเจ้าของสวนเข้ามาน่ะ
ให้เขาไปเถอะ
<laughs>
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อย
เออทิ้งเขาไปทิ้งไว้
เว้ยจะเอาออกได้อยู่แล้ว ไม่มีใครช่วยสักคน
ให้เขาไปก็จะจบแล้ว
รถผม
เก็บไว้ เออเอาไว้อย่างนี้เอานอนลง นอนลง
เออ อย่ามันจะพังโอ้ย
เอาไว้ให้เขา
อู้กระแทกโอ้ อู้แตกเลย
เอาไว้นี่แหละ
เดี๋ยวนี้เหี้ยป่าเขาพังหมดแล้ว
กูบอก เดี๋ยวของเขาพัง
อยากจะได้ของเขาอีกไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์เอามาให้คนอื่นเขามึงก็อยาก
ก็ แจ้งความจับ
เออ
จะได้อีก
เห็นนิสัยมึง
มันผิดที่กูใช่ไหมเนี่ย
เออมึงอ่ะ
นิสัยมึงยังไงวะเนี่ย
เออมึงเป็นยังไงวะเป็นคนยังไงวะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
พังแล้วมั้ง
จะได้บุญอยู่ละ
บุญเหลือหลามเลยเนี่ยคนไม่มีเขาอยากได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นดิ
อะไร
ไม่มันจะล้ม ไป
มึงบอกเนี่ยไอ้บาปหนาไอ้บาปหนามึงให้เขาไปเถอะ
ไอ้บาปหนาให้เขาไปเถอะ
เออ
เหี้ยอะไรนะ สัตว์นี่
แล้ว125จะขับกลับยังไง
ก็พี่ตีไงโง่
ไป
มึงโง่อะไรอ่ะมึงโง่จริงหรือมึงแกล้งโง่อ่ะ
ไปเอากลับบ้านไป
ไอ้เหี้ย
อยากได้นักเอาไป
ไปแล้ว
อยากได้ก็เอาไปเถอะ เออมึงรู้ไหมเนี่ยใครเป็นคนสั่งให้เอามาขายเนี่ยเอามาทิ้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยหลัง ใช่ไหม
มึงรู้ได้ไง
ดูจากสีหน้าแม่งก็รู้แล้วกูไม่อยากให้กูเอากลับสักเท่าไหร่เนี่ยมันไม่เคลียร์กูที่บ้านไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
อุ้ยไอ้ใจเย็นดิ
ตัวเลย
เด็กเหี้ย
เอ้า
มึงก็กลับไปเลย ไม่
บ้านอยู่ไหน
ไปอ่ะพ่อ
ไม่เห็นคนขับเลยวะ
เอ้ยรถขับเอง ไอ้แล้วมันดีดเหี้ยอะไรมันอ่ะ
อุ้ย
เรียบร้อย
เป็นไรอ่ะ โอ้ยัง
ป้ากลับ โอเคพี่คนคลิปนี้มีเท่านี้เนี่ยไป
กลับเลย
กลับเลยตัดเลย
บุญโคตรหนาเลยสัตว์
ไปด่ามันรอบนึง
ไอ้บุญหนา
ไอ้บุญหนาเหี้ยอะไรบาปหนา
เออ